给我、哦、打五百。 น้องนอง้นอเนาะรอพี่ด้วยเนาะน้อง้อพีอ่ก่อนเนาะน้องิองอะไรวะเดินเร็วใช่ไหมคนลูกผีวะเนี่ยน้องเดี๋ยวน้อง nào lão pí con, Lobby con, mình lùp đi xí wa, mình sẽ gen của cô ไปไหนวะทำไมมันไปไวจังขนหรือผีวะเนี่ยปล่อผู้หญิงะไรวะไร

ที่ไปที่ไปเดี๋ยวกลับไปไม่การเดี๋ยวตานะสมัยเนี้ยเชื่อครอบเลื่อของที่มองไม่เห็นใช่ดีงานในงานลอยย่าเป็นลาบไปเลยโอ้ยนี่อะไรเนี่ยถังมะหวงกันเหตุห้ักลอยหักไม้เป็นทางไปโอ้ยอันนั้ป่าจริงเยอะเดี๋ยวสงสัยเราไปทางนี้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมุดไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวตามขึ้นไปกัน นี่ร้อยอย่าเลื่มเลยคงมีคนมานั่งนี้แล้วล่ะทางนี้โอ้โหทางนู้นนี่ไไปทางนี้แน่นอนเลยนี่รอยใหญ่รอยใหญ่อา่าเนี่ยไปทางนี้แน่นอนไปไปตามไปทางนี้เดีกว่าทางแล้วทางแล้ว วเองได้ยินเสียงเด็กไหมวะข้าไม่ได้ยินวะเฮ้ยข้าว่าข้าได้ยินวะน่าจะอยู่แถวแถวนี้เราอะเสียงมมาจากไหนวะงั้นตามเสียงไปเผื่อเจอพวกนั้นไป จะมืดแล้วนะผมว่าพักที่นี่ก่อนดีกว่าอืเราก็หาที่พักกันดีกว่าเนาะอืดีจะมืดค่แล้วเดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อยงั้นเดี๋ยวผมไปหาฟืนเองเออโอเคมากดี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 ดอ๋อโอ้ยงั้น,นผมเป็นคนไปหาน้ำให้พวกพี่ดื่มกันดีกว่าดีดีดีครับ<อ>ไม่รู้พวกมันจะออกมากันทำไมวะก็นั่นน่ะสิรู้อยู่ว่าเขาห้าม เนี่ยนะถ้าหลวงพ่อไม่ข้าออกมานะข้าก็ไม่ออกมาหรอกถ้าไม่ใช่พระเดชพระคุณของหลวงพ่อข้าก็ไม่ออกมาหรอกข้าเหมือนกันข้าก็ไม่มามอนกันแล้วใกล้ก,กลุ่มนั้นนะนะไม่รู้ว่าหาเจอกันแล้อยังถ้าหาเจอก็ดีสินะไม่รู้ป่านนี้พวกมันเปตายรายดีกันยังไง ค้นหาทางอากาศน่ะขอกําลังเข้ามามาช่วยค้นหาเราอีกแรงหนึ่งดีดีดีถ้าเราเดินงี้ยถ้าเดินทั้งวันนะเราต้องแยกกันค้นหาแล้วล่ะใช่ใช่เห็นด้วยอเห็นด้วยไหมเห็นด้วยผมเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นก็หาทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เจอกันใช่ใช่เนาะครับเราต้องแยกทางกันครับรับครับรับไป อยู่ไหนวะเฮ้ยคุณมึงอยู่ไหนวะู<ฮ>เห็นอะไรไหมครับเฮ้ยคุณมึงอยู่ไหนวะได้ยินไูมเฮ้เยไปทางนี้ดีกว่า นางไม้โปรดช่วยข้าด้วยเถิดข้าติดอยู่ในป่านี้หาทางออกไม่ได้ไม่นางไม้ออกมาแล้วช่วยข้าออกไปจากป่านี้ด้วยข้าเดินหลงไปมาหาทางออกไม่เจอข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ทําผิดข้าจะไม่ลบหลู่ตำนานพระแดงข้าจะไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปโปรดช่วยข้าด้วยเถิดได้ข้าจะช่วยเจ้าขอบคุณแม่นางไม้ สัญญาข้าจะไม่ทำผิดอีกเฮ้ยได้ยินเสียงเด็กใช่กลุ่มที่หลงป่าหรือเปล่าเนี่ยทางนี้ครับอยู่ทางนี้ ตะโกนเสียงดังไม่มีใครได้ยินเลยพวกนั้นไปอยู่ไหนวะนั่นเลยสิตะโกนอยู่ตั้งนานแล้วไม่มีใครตอบรับเลยข้าขึ้นสูงกับเพื่อนแล้วนีใครได้ยินข้าเลยวะอา้าวน้องพวกเราใช่ไหมที่มาตามหาคนหลงป่าใช่ครับพี่ใช่ครับ,ใช,รบใช่ครับพี่ผมขึ้นไปทั้งสูงตะโกนตั้งนานยังไม่มีใครเห็นสักคนเลยครับเอาอย่างนั้นเรามาวางแผนกันเอานั่งนั่ง ว่าที่นี่นะมันเป็นที่ปงสัตว์นะเนี่ยเนี่ยสัตว์มาอยู่แถวเนี้ยเยอะพวกเราต้องระวังนะแต่ผมว่านะครับพี่ถ้ามีคนนําทางเราน่าจะดีกว่านี้นะครับเฮ้ยในป่ามันจะมีใครวะก็นั่นสิจะมีใครวะใช่ในป่านะ่ะมีแต่สัตว์ดูร้ายมีพวกนางไม้แล้วเราเจะเอายังไงดีพี่งั้นเดี๋ยวต้อง วอลกำลังเสริมแล้วล่ะ เอาไงดีวะเอาไงดีพี่ตามดิ นะใช่พวกเจ้าจงลงไปช่วยเพื่อนของพวกเจ้ามันลึกมากเลยนะจับมันลงกันลระวัรงระวังลึกมากเลย นี่ไงมีคนนอนตรงนี้เลยเฮ้ยนี่ไม่ได้มีนี่วามันตายแล้วอาไงดีวะไ่ยกขึ้นข้างบนก่อนไปช่วยกันยกขึ้นข้างบน อนุม่มรอเขาด้วยอนุม่มรอคขาด,ด้วยอนุมเฮ้ยเฮ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาลูกไม่ได้มารบหลูลูกมาตามหาคนหลงป่ามาหลายวันแล้วขอให้ได้พบด้วยนะครับจ้า

ใจเย็นใจนเย็นใจนเย็นนะ้องตั้งสตินะตั้งสติไว้มมเจออะไรไร่้ใจเย็นใจเย็นตั้งสตินะตั้งสติตั้งสติไว้ตั้งสติไว้นะครับต้องเสือยิงจาปืนใจเย็นใจนเย็นไหมมาไปงุด มีไรน้องมีไรน้องมีไรมีไรช่วยนะมีไรใจเย็นใจเย็นตั้งสติไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจออะไรมาน้องเจออะไรมามีอะไรมวลน้องไปเจอเสือใจเย็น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 ไอ้ไามให้คบครที่หน้าผาหนึ่งผมครับมีมีใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งสติพี่มาช่วยแล้วน้องใจเย็นใจเย็นตั้งสติกันหน่อยสติหน่อยเจออะไรเชจอเขานี่ครบตั้งสติกันตั้งสติกันพี่มาช่วยแล้วเราจะบอกหกครั้งอากาศไม่ได้ มีต้นไม้ทั้งนั้นเลย <c oughs> เราต้อง <c oughs> ช่วยกันดำเรียงสบขึ้นได้ๆๆนี่มันรวยแล้วรวย We'll หลวงพี่เอ้าไล่คิดไปไหนวันนี้ไม่รู้มันหายไปไหนของมนอันวันนี้คงยังไม่กลับวะัดตายอ,อย่างนี้บินเดียวเลยแต่ของเยอะแล้วมันจะหิวยังไงเอ้าลุงพี่จะรีบไปไหนล้วเนะี่ยเดี๋ยวหมา,าก,ากัดกันโลโลไม่โล,โล,โลกันบ้างเลย ัตตาโลธรรมาวัชติอายุวันโนสุขังพลังสาธุก็ขอให้คุณโยมมีความสุขสมหวังสมปรารถนาโยมนะสาธุอายุวันโนสุขังพระลังหลวงพี่อะไร หิวเร็วๆนะเก็บท้อวเร็วๆ,ๆ,วๆ,ๆไหนกันมาเนี่ยพระยังไม่ได้ฉันเลยแล้วมากินก่อนพระได้ยังไงเนี่ยก็ได้สิก็ไม่เห็นมัน้งเมื่อกี้ก็ขอรพระแล้วแล้วพอให้อ่ะเอาเอาตามสบายเครื่องในเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยเหลียวเหอ้อออ เนก่อนค่ะ ัดาโลธรรม,มาวาทันติอายุวันาภูขังพระลังขอให้โยมสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรรถน,นะฮะนักเล่จากไหนเนี่ยมามาอันหลบสิเขาเรียกของพระเลยเว้ยข้าจะหลบทำไมวะ อ้าวไอ้นี่นรลกจะกินกระบ,บานไม่หลบเลยนี่เฮ้ยหาเหรอไม่ต้องทำมันก็ดูมันสิลงพี่โอว้าเช้าเลยสักลูกไหมฮะฮะสักลูกไหมเนี่ยเฮ้งมึงพี่เอาไว้ก่อนมึง เฮ้ยนึกว่าอะไรแช่นี้เข้าหนมมิมนคะลุงพี่แม่หนูใส่ด้วย